สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปหา กิ่ง ของเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะครับมา ชำนะครับ เขาบอกว่ามันชำติดง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปหาดูกันครับแล้วก็เอามาชำกัน ว่า จะชำติดง่ายเหมือนอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ และนี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับในการ ไปหา กิ่งเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะครับ นี่ จะเป็น กรรไกรตัดท่อ PVC นะครับแต่ไม่ได้ใช้ตัดท่อ PVC เอามาตัดกิ่งต้นไม้ ถ้าเกิดมันไม่แข็งมากก็สามารถใช้ตัดได้นะครับแล้วก็อันนี้ เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับอันนี้สมบุกสมบันมากครับหักไปหมดแล้ว และอันนี้ก็กรรไกร สำหรับ ลิดกิ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวทั้งหมดนี่จะเอาใส่ กระเป๋าใบนี้ไปนะครับ โอเคครับ ไปกันได้เลยครับโอเคครับตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับนี่ นะครับ เป็นต้น เฟื่องฟ้าสาวิตรีนะครับ <coughs> กิ่งเยอะมากครับเดี๋ยวเราจะลองตัด กิ่งเล็กๆไปชำดูก่อนนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการลิดใบ ให้หมดเลยนะครับ แค่นี้ดีกว่า นี่นะครับ เอาแค่นี้ โอเคครับเดี๋ยว กลับกันได้แล้วครับนี่เดี๋ยวเราไปตัด ท่อนเอาที่บ้านนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับ เราก็กลับมา ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการตัดออกเป็นท่อนๆนะครับท่อนละประมาณ ไม่ต้องยาวมากครับนี่ก็ได้หลายท่อนแล้ว ประมาณนี้แล้วกันประมาณเอาครับ โอเคครับหลังจากที่ตัดเป็นท่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการปาดตรงที่ช้ำออกนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวจะทำให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการแช่น้ำยาเร่งราก ไม่ถึงแช่แค่จุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวปล่อยเอาไว้พักหนึ่งนะครับ สูตรน้ำยาเร่งรากเนี่ยผมก็เคยสอนทำไปแล้วนะครับ อุ้ย เยอะไป ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะนำ ทรายกับขุยมะพร้าวนะครับ มาผสมกันเพื่อเตรียมทำวัสดุหลับชำกิ่งเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมวัสดุชำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชำต้นเฟื่องฟ้าสาวิตรีเลยนะครับ ในการชำนะครับ เฟื่องฟ้าสาวิตรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเวลาเราลิดใบออกแล้วเนี่ยบางทีเราจะไม่รู้นะครับว่าตาอยู่ทางไหนนะครับหรือว่าโคนอยู่ทางไหนปลายอยู่ทางไหนนะครับ เราสังเกตได้จาก ที่มันเป็นหนามนะครับหนามของเขาเนี่ยจะอยู่ข้างบนตานะครับเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ มันหนามจะอยู่ข้างบนตากิ่งนะครับให้เราทำการ เสียบด้านมีตาเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับอย่าไปกลับเอาฝั่งหนามลงไปข้างล่างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ชำเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็ รดน้ำทุกวันนะครับเช้าเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผล ในการชำกันครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ไปติดตามรับชมครับ โอเคครับตอนนี้นะครับ ผ่านมา27วันแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นเฟื่องฟ้าสาวิตรีที่เราชำไว้นะครับนี่ก็จะ ออกใบแล้วนะครับ แต่ อันเนี้ย เห็นแล้วว่ามีราก ทะลุออกมานี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นรากของเขาหรือเปล่านะครับ ต้นนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ต้นนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับ ว่าจะเป็นรากของเขาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารื้อต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นที่ไม่มีรากออกมานอกถุงเนี่ยนะครับ มาดูกันครับว่าจะมีรากหรือเปล่า อ๋อ มีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มีออกมาอยู่นะครับ เนี่ย โอ้ รากเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมเตรียม กระถางมาใส่ดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็เตรียมภาชนะใส่พร้อมแล้วนะครับ โดยกระถางที่ผมใช้เนี่ย ผมจะลองด้วยมะพร้าว กาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวอันนี้ผมแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองก้นกระถางไว้เฉยๆนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาต้นนี้ลงปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวลอง ก้นกระถาง ด้วยวัสดุปลูกหน่อยนึงก่อนนะครับ ลองอีกนิดนึง โอเค แล้วเดี๋ยวจะเกลี่ย พวกนี้ลงไปแทนนะครับ เราจะเกลี่ยวัสดุที่เราชำนะครับ ลงไป นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ใช้เวลานานค่อนข้างนานนะครับ กว่าจะได้ลงนะครับ เพราะว่าต้องการให้เห็นผลลัพธ์นะครับว่า เราทำไปแล้วเนี่ยมันได้จริงนะครับ แล้วก็น้ำยาเร่งรากสูตรที่ผมสอนทำไปเนี่ยมันใช้ได้จริง แล้วก็รากเยอะ ออกรากเยอะมากครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เรามีกิจกรรมอยู่นะครับ 2,000 ซับนะครับ ถ้าเกิดว่าครบ 2,000 ซับเนี่ย เราจะทำการจับแจกผู้โชคดีเลยนะครับ ก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ โดยไปติดตามแฟนเพจนะครับ ช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ ไปติดตามแล้วก็คอยเตรียมพบกับกิจกรรมฉลอง 2,000 ซับนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ